ครับ
สวัสดีครับ
แนะนำชื่อด้วยสองคนนี้
ผมชื่อนนท์ครับ คนนี้ชื่อพี่มด คนนี้ชื่อพี่โฟโต้ครับ
เอามาดิโอ้อันนี้ขนาดจอใหญ่ให้แล้วนะทุกคนจะได้ไม่บ่นกัน
ครับ
วันนี้คือวันหลอนศุกร์อะไรนะ
วันร้อนสุด ร้อนที่สุด
ไม่วันนี้วันอะไร
ฮะ
วันอะไรใครรู้บ้างวันอะไร
วันพุธ
แล้วจะหนีจากกล้องทำไม
ดูท่าพี่นั่งดิ
มันรู้ของ
ก็นั่งอย่างนี้เอาดิ
เอาใกล้ๆหน่อยไหม
นั่งกอดเข่า
มันไกลไม่ได้แล้ว
เนี่ยผมยังได้เลย
โอเคมาคือวันนี้เราจะจับผีในห้องเพราะว่าเมื่อกี้มันมีอะไรไม่รู้อ่ะมันอยู่
ขวดน้ำเงาขวดน้ำห่วย
จริงๆอ่ะตอนนั้นอ่ะตอนแรกอ่ะพี่ผมเห็นของคนแรกใช่ผมเห็นของคนแรก
แล้วผมก็เห็นตามพี่คนนี้ไปคนที่สอง
แต่กูไม่เห็นกูโดนผีบังตา
แล้ววันนี้เราจะมาจับเงาของทุกคนว่าเงาทุกคนนะมันเปลี่ยนไหมนี่เงาของผมมันขยับทุกคนอาจจะมันไม่มีไฟเราไม่ได้ฉายตรงนั้นเราวันนี้เราจะมาดูด้านหลังจริงๆอ่ะมันจะมีอยู่4คนนะไม่จะไปตั้งทำไมฮะ4คนที่เราจะมาจากลาคนที่ไปกันนะ
ใช่ครับ
เขาไปแล้วฟังอยู่ไหมเนี่ย
ง่วง
ง่วงก็ไม่ต้องถ่ายจบ
นี่นะครับ
แล้ววันนี้
เดี๋ยวผมจะมาอธิษฐานให้ดู อาจารย์คงขอไฟหน่อย
อาจารย์คงอะไรล่ะ
มืดเกินไอ้สัตว์เอ้ย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ถามว่าอะโตคืออะไรวะ ส่วนเหี้ยอะไรของมัน
นะโม
ไอ้นนท์เอาไฟฉายมาเมื่อกี้ดิ
ฮะ
เอาไฟฉายมาเมื่อกี้
อะไร
ไม่เห็นอะไรไม่รู้อ่ะ
เมื่อกี้เห็นอะไร
มันน่าจะไม่มีอะไรใช่ไหม
เงาขวดน้ำดูไง
ซอยน้ำคุมลี
แต่บินทำไปเตย
วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องเดี๋ยวจะให้สองคนนี้เล่าเรื่อง
พี่โตก่อนเลย
เอาพี่โตเอา
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมเล่าก่อนครับ วันหนึ่งผมนอนอยู่กับตากับยายได้ยินเสียงหวีดแหลม ตัวผมก็เลยเดินออกมาตากับยายก็เลยบอกว่าจะไปไหน ผมก็เลยบอกว่าได้ยินเสียงหวีดแหลม ตากับยายก็เลยบอกว่า
มันไม่เข้ากล้องอ่ะไอ้นนท์มึงมา
ตากับยายก็เลยบอกว่า อย่าไปทักเสียงนั้น ผมตอนเช้าผมไปเห็นของเซ่นไหว้ หายไปหมดเลย แล้วผม ตอนกลางคืนผมแอบมาดู เพราะตากับยายเอาของเซ่นไหว้มาอีกแล้ว ผมออกมาดู ผมแทบช็อกเลยครับ เพราะว่าผมเจอผีเปรตครับ ฝากเตือนใจด้วยนะครับ ตากับยายบอกว่าถ้าใครทำบาปมันจะเป็นเปรตครับ
เด็กเด็กดีต้องกลายเป็นผีเปรต
เล่าเรื่องอุ้ย
ไอ้เหี้ย
จะร้องทำเพื่อ ลูกค้า เขาได้ยินไหมเขาไม่ได้ยินนะอย่าคิดว่าเขาไม่ได้ยินนะ เล่าเรื่องผม อันนี้เคยเจอกับตัว
ไอ้เหี้ย
เมื่อคืนนี้
เออเจ็บเด้อ
ขนลุกเลย
แล้วมันทำอะไรเนี่ยทำแบบนี้ทำไมเนี่ยทำแบบนี้ทำไม
อย่าค้ำ
ทำแบบนี้ทำไมเนี่ยทำแบบนี้ทำไม อย่าจะเล่าเรื่องไหม
เออเล่าไป
เอา อุ้ย อุ้ย
<laughs> เป็นอะไรให้ไฟฉายดูเนี่ยไม่ ใส่เลย
ใส่เพลงว่าแล้วไฟมันอ่อนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเมื่อกี้จอก็จะดับนะ
ลืมเลย ขยับอีกได้ไหม
เมื่อกี้จอ
เหี้ยไฟมันดับเลย
เมื่อกี้
ไฟดับเลยอ่ะ เสียบใหม่ครับ ขึ้นมา
พี่จำเมื่อกี้ได้ไหมที่มันบอกว่าจอดับไปเลยอ่ะ
เปิดไม่ได้ทุกเบอร์เลยอ่ะ
ลืมเปิดอันนี้เปล่า
ใครไปปิดเปิดมันก็นี่ไง เปิด ได้แล้วมา โอ้ย
เฮ้ยทำไมลงมาอ่ะพี่โคตรแรงเลย
โอ้ยพัดลม
พัดลมอย่าอ้างเรื่อง
โคตรเย็นอะทุกคน เขาเถอะไปดิไอ้นนท์
เฮ้ยมันจะได้เร็วเมื่อกี้ได้ทั้ง3คนเลยเมื่อกี้ไม่เป็นไรพี่เสียสละให้
เออพี่ถอยไปหน่อย
ทำไมเราไม่ไปอยู่ไกลๆให้มันครบ3คนอ่ะ
โอ้ยมันไม่ง่ายมึงดูข้างหลังดินี่อะไร
มึงดูข้างหลัง กูเสียวตูด
เสียวเดี๋ยวตู้มันเซ็ตหยอพวกเรา อ่ะ
แต่ดู
นี่คือเรื่องของผม
พี่เดี๋ยวแต่ดูผมก่อนเนี่ย
จะเล่าเรื่อง
ดูผมก่อนผมไม่เข้ากล้องไง
ก็เข้ามา
<laughs> มันจะไม่ยากอะไรนะ
เอาก็ขยับมาข้างหลังดิสมอง
โอเค อันนี้คือเรื่องจากใจนะฮะ เรื่องของจริง ไม่โม้ คลิปนี้ไม่มีโม้ มึงเรา ตบกระบาล
แม่
อย่าลอง ตัวเองโตแล้ว ผู้ชายหนุ่มเทสบีน่ะ มา อันนี้คือเรื่องนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ ผมนอนหน้าบ้าน ไม่ <sighs> ช่างแม่งนอนนั่นแหละ มีอยู่วันหนึ่งครับ ผมอยู่ดีๆ ผมก็ตื่นขึ้นมา แล้ว คือแบบมัน ตื่นมา ผมเห็นภาพหลอนเลย ผมเห็นคนส่องอยู่ตรงหน้าต่าง เป็นอะไรกับเงาฮะ
เล่นกับเงาอยู่
อย่าไปหาเล่นเด้อ ระวังมันมาดิ
ไอ้
อย่าไปหาเล่น
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ช่วยด้วย
แล้วตอนนั้นอ่ะ ผมออกมามันไม่มีอะไรก็เลยเปิดเพลงผัดกะเพราวิเศษฮะ
ผัดกะเพราวิเศษกะเพรา
กระเป๋าวิเศษ
อย่าติดเล่นกูเล่าจริง
อะไร
แล้วอยู่ดีๆมันมีเงามาแวบๆนะครับ มันมีเงามาแวบๆมึงตั้งใจ ฮะ ไม่อยากเล่าเรื่องกันหรือไง พวกเด็กแสบ นะไม่ฟังพี่ใหญ่เขาเลยนี่
เกย์ใหญ่
<laughs> แล้ววันหนึ่งครับ มีอยู่วันหนึ่งที่ผมเคยไปนอนห้องแอร์กับแม่ แล้วก็ตื่นมาอีกแล้ว
เบ้
ผมตื่นมาตอนตี 5
เอ๊ะ
แล้วมันก็
ขยับไปหน่อยได้ไหม ขยับไปหน่อย
ขยับไปหน่อย
ไอ้นนท์ขยับไปหน่อย
ตาโฟโต้แล้วโฟโต้จะเล่าอะไร ไม่เอาเล่นเล่น
มันเป็นเรื่องหลอนที่สุดในสงกรานต์ เย็นนั้นผมไปเล่นสงกรานต์ด้วยปืนใหญ่นิวโออาร์มสตรองของผม และ ผมเห็นคนตักน้ำราดตัวแต่น้ำที่ไหลออกมามันเป็นสีเหลือง แค่นี้แหละ
แค่หลอน ไปเปิดไฟนุ่น
คนที่ไม่รู้ก็อย่างนี้แหละ
เปิดไฟเปิดไฟ
ส่วนคนที่รู้
อนุญาตปิดไฟหน่อยนะครับพี่ตอนผมเปิดไฟอะพี่ปิดไฟกล้องพี่ปิดไฟอันนี้นะ
จะปิดอยู่แล้ว
Yo what's up
Skibidi dop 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 เย็ด
3
เปิดเลยไม่ต้องนับสาม
ก็เปิดเลย
จะไปกลัวทำเพื่อ ทางแมงไป หนีเงา ว่าเราต้องขยับแล้วล่ะมา
เคาะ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 
เดี๋ยวมาดู
มีขาตั้งอยู่ว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวดูคลิป